สวัสดีครับญาติธรรมทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดท่าซุง ที่ยืนถ่ายอยู่นี่เขาเรียกว่าบริเวณปราสาททองคำนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าถ้าเราภาวนาพระคาถาเงินล้านแล้วควรจะมีพระคำข้าวใช่ไหมคลิปนี้ก็เลยมาบอกว่าหลายท่านยังไม่รู้นะครับคนไม่รู้เราก็ต้องส่งเคราะห์ให้เขารู้บอกเขาว่า จริงๆพระคำข้าวยังมีให้บูชาอยู่ที่วัดท่าซุงนะคุณนะ ถ้าคุณไม่รู้คุณก็ต้องรู้ถ้ามีโอกาสคุณมาเช่าที่วัดทำบุญโดยตรงกับวัดได้ในราคาจำหน่ายวัดก็ให้ทำบุญองค์ละ 1,600 บาท แต่ถ้าคุณไม่สะดวกมาครับวันนี้ผมขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษเฉพาะคนที่เชื่อใจกันและคนที่ไว้ใจกัน ผมอยู่นครสวรรค์มาวัดท่าซุงมันไม่ได้ไกลหรอกนะ ถือว่าอำนวยความสะดวกให้คุณถ้าคุณอยากได้พระคำข้าวที่แท้ 100% รุ่น 2ทันพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีของพวกเราปลุกเสกเอาไว้ คุณฝากผมมาได้ เฉพาะคนที่เป็นเพื่อนในสมาชิก ไลน์ของคุณพงษ์เท่านั้นนะครับถ้าใครอยากจะฝากคุณจะเอา1องค์2องค์3องค์10องค์100องค์ แล้วแต่คุณ แต่ผมขอทำบุญในส่วนนี้ทำบุญในที่นี้คืออะไรผมเป็นสะพานบุญให้คุณ ผมไม่ได้คิดค่าดำเนินการแล้วค่าจัดส่งผมขอทำบุญถวายบูชาพระคุณหลวงพ่อแล้วคุณจะเช่า1องค์5องค์10องค์ปกติจะต้องคิดค่าจัดส่ง50บาทมั่ง100นึงมั่งว่ากันไปนะนี่ผมส่งฟรีให้นะครับถือว่า วัดช่วยผม ผมช่วยวัด แต่ข้อแนะนำกำลังใจหนึ่งอย่างที่ต้องพูดกันเลยก็คือว่าก่อนที่คุณจะฝากผมมาเนี่ยขอให้คุณตั้งใจว่าเงินทองมันหายาก คุณจะควักสตังค์ 1,600 บาทมาเพื่อทำบุญเช่าพระคำข้าวไปบูชาพร้อมคาถาเงินล้านเนี่ยขอให้คุณตั้งใจอย่างนี้นะครับ ตั้งใจทำกำลังใจดีๆบอกว่า ขอ ทำบุญนี้เป็นสังฆทานเป็นวิหารทานเป็นธรรมทานเป็นชำระหนี้สงฆ์เป็นค่าอาหารพระเป็นค่าก่อสร้าง ขอทำบุญทุกอย่างกับวัดท่าซุงโดยได้พระคำข้าวมาบูชาอย่างนี้ตั้งกำลังใจถูกเขาเรียกกุศลคุณ กุศลนั่นแปลว่าฉลาดทำยังไงให้ฉลาดก็คือหมายความว่าถ้าเราตั้งใจแค่เราจะเช่าพระเฉยๆเราก็ได้แค่พระแค่นั้นได้บูชาประโยชน์มันน้อยแต่เอาประโยชน์ทุกอย่างยิงนกทีเดียวมันต้องได้หลายตัวได้หลายดอก ทำตามกำลังใจแนะนำอย่างผมเพราะผมทำมาแล้วผมคิดว่าอย่างนี้โอเคอย่าลืมนะครับตั้งใจเงินนี้ขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเป็นสังฆทานวิหารทานธรรมทานชำระหนี้สงฆ์ค่าอาหารพระ หรือจะเอาง่ายๆสั้นๆเลยก็รวบยอดไปเลยว่าขอทำบุญทุกอย่างกับทางวัด ในจำนวน 1,600 บาทแล้วพระคำข้าวเอาไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำบุญกับวัดแล้วได้มาเพราะว่าพระนี้เป็นพระรุ่นเก่าที่ทันพระเดชพระคุณหลวงพ่อแท้แน่นอนไม่ว่าคุณจะไปเช่าในแอปไหนก็ช่างแอปเช่าจากเซียนคนไหนหรือเช่าจากใครก็แล้วแต่เนี่ยบางทีมันติดในใจว่าของนั้นมันแท้จริงหรือเปล่ามีปัญหาตรงนี้กันเยอะมาก ถามกันมาเยอะในไลน์เอาพระที่เขามีส่งมาให้เราดูเขาบอกว่า องค์นี้แท้มั่งองค์นี้ดีมั่งไม่ดีมั่งรุ่นใหม่รุ่นเก่าปัญหาตรงนี้ตัดด้วยคำว่ามาเช่าที่วัดถ้ามาเช่าที่วัดไม่สะดวกฝากผมมาผมเป็นสะพานบุญให้คุณคลิปจะออกวันศุกร์นี้เดี๋ยวคิดว่าน่าจะสัก อาจจะแค่พรุ่งนี้ก็ได้ตัดยอดแล้วว่ากี่องค์ก็ผมจะได้เดินทางมาเช่าให้คุณแล้วก็เตรียมที่อยู่จัดส่งของพวกคุณให้แล้วก็ส่งถึงมือพวกคุณให้อย่างปลอดภัยทางไปรษณีย์ EMS นะผมเป็นสะพานบุญไม่คิดค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นค่าจัดส่งขอทำบุญในส่วนนี้ไม่ต้องเพิ่มให้ผมและไม่ต้องโอนมาเกินนะครับ1องค์ 1,600 บาท2องค์ 3,300 10 องค์ก็ 16,000 ก็เท่าไหร่ก็ว่ากันในไลน์กันละกันอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้แท้กว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะเราเช่าจากที่วัดคนไม่รู้ คุณต้องรู้ว่าที่วัดยังมีพระข้าวรุ่นเก่าของหลวงพ่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมเช่ามาแล้วนะครับเอาเตรียมรอว่าคุณจะทำบุญกี่องค์ก็ว่ากันไป เชิญนะครับโมทนาทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นสะพานบุญส่งต่อไปด้วยแชร์ไปในหน้า Facebook หน้าช่องทางอื่นๆของท่านให้คนเขารู้ว่าที่วัดยังมีพระคำข้าวอยู่แล้วถ้าเขาสะดวกให้เข้ามาที่วัดถ้าเขาไม่สะดวกมาฝากติดต่อผมไปเช่าก็ได้ ผมยินดีและผมเต็มใจเดี๋ยวเราช่วยวัดด้วยกันโมทนาสาธุทุกท่านนะครับเดี๋ยวคุยกันต่อทางไลน์ช่องทางไลน์ติดต่อข้างล่างผมจะขึ้น contact เอาไว้คุณกดลิงก์แล้วก็ add เพื่อนกันได้เลยหรือว่าคนที่มีเพื่อนอยู่แล้วก็ คุยกันมาได้บอกว่าคุณพงษ์ฝากเช่าพระคำข้าวที่วัดหน่อยเอากี่องค์ก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราจะตอบกันทางไลน์ต่อไป โมทนาทุกท่านครับสาธุในกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณตึกรับแขกวัดท่าซุงซึ่งเป็นสถานที่จำหน่ายหนังสือธรรมะและวัตถุมงคลรุ่นเก่าของหลวงพ่อที่ยังพอมีเหลือวันนี้เราจะมาเช่าพระคำข้าวกันเพื่อเป็นสะพานบุญให้ทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสขึ้นมานะครับนี่เขาก็จะเปิดวิดีโอเก่าสมัยหลวงพ่อที่ท่านกำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องพระหางหมากกันรังสีได้ซึ่งพระหางหมากนั้นหมดไปตั้งนานแล้วแล้วก็ราคาก็ขึ้นสูงไปแล้วนะครับบริเวณนี้นะครับตึกรับแขกวัดท่าซุงผมก็มาเช็คว่าพระคำข้าวนะมีแล้วก็พร้อมจำหน่ายแล้วก็ผมก็พร้อมจะเป็นสะพานบุญนะครับอำนวยความสะดวกให้ท่านทั้งหลายผ่านผมนะครับถ่ายจากตู้วัตถุมงคลคุณจะเห็นเนี่ยครับพระคำข้าวเขาจะ บอกไว้ชัดเจนว่าพุทธภิเษกปี 33 34 ปลุกเสก2วาระราคา 1,600 บาท นี่ผมเช่ามาแล้วเนี่ย 1,600 บาททำบุญจากวัดพระสภาพเดิมๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มีกล่องเดิมที่สำคัญคือจะมีใบอารัธนาเก่านะใบหนังสือคำอธิบายที่อยู่ข้างบนที่เขียนว่าพระคำข้าวแล้วก็วิธีอารัธนานั่นไม่ว่าท่านจะเช่ากี่องค์ก็จะได้ไป1องค์ต่อ1ชิ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าถ้าขึ้นไปใน วิหารแก้ว100 เมตรเราจะมาพบกับพระคำข้าวองค์แรกคุณต้องเข้ามาสักการะให้ได้มาขอพรอุปสรรควิบากต่างๆจะคลายไปด้วยบารมีคุณพระท่านหลวงพ่อท่านเอาคำข้าวแท้ๆนะฉาบอยู่หลังองค์นี้ในบริเวณตรงข้ามกับพระศพของหลวงพ่อในวิหารแก้ว100 เมตรนะ มีโอกาสเดินทางมาด้วยตนเองก็ดีนะครับวันนี้ก็มาขอพรเผื่อทุกท่านให้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้ไฮไลท์สำคัญเลยนี่คือพระคำข้าว องค์แรกของวัดท่าซุงหลวงพ่อท่านเอาผงคำข้าวฉาบด้านหลังท่านบอกว่าใครมากราบมาไหว้จะมีโชคมีลาภกลับไปทุกคนท่านบอกว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะภาวนาพระคาถาเงินล้านจะบูชาพระคำข้าวที่ห้อยคอควรจะต้องมาสักการะพระองค์นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกันนะครับ แล้วในส่วนของวันนี้นะครับ พงในนามพงสมบัติพ่อ Channel และญาติธรรมก็ได้ร่วมพาธิกรรม ถวายสังฆทานชุดใหญ่2ชุดนะฮะชุดละ 2,000 ก็เป็นเงิน 4,000 บาท ผมถวายวัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็นึกว่า ท่านทั้งหลายที่เห็นคลิปนี้ก็น้อมใจโมทนาด้วยกันนะครับ ใบสีแก้วเงินทอง พระไตร นะครับแล้วก็ในส่วนของ เครื่องไหว้ทุกอย่างก็จัดหนักจัดเต็ม ถวายเอาไว้ในพระพุทธศาสนามีองค์หลวงพ่อเป็นประธาน เพื่อให้ทุกท่านได้โมทนากันผมได้แบบไหนก็ขอให้ท่านได้ด้วยและนี่บริเวณพระศพหลวงพ่อนะครับที่สรีระสังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อย คุณจะสวดพระคาถาเงินล้านของท่านคุณจะเช่าพระคำข้าวของท่านถ้ามีโอกาสคุณมาที่วัดคุณต้องมาสถานที่แห่งนี้มาบอกมากล่าว มาขอความคุ้มครองขอเป็นลูกศิษย์ น้อมกำลังใจให้ทำกิจการการใดก็ขอให้สำเร็จผลทุกประการอย่าลืมนะครับ นี่นะครับที่บอกว่า2ชุดข้างหลังน่ะนะชุดละ 2,000 ทำบุญให้ทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้อมโมทนากับผมทุกประการผมได้แบบไหนขอให้ท่านได้ ด้วย เหมือนกันทุกประการ โมทนาทุกท่านครับ ก่อนจบคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปสะพานบุญ ผมเป็นธุระให้ ท่านทั้งหลายที่มีบุญต้องบุญต้องบารมีในสายบุญเดียวกัน ได้เช่าพระคำข้าวรุ่นเก่าทันพระคุณหลวงพ่อทำบุญกับวัดโดยตรงผมเป็นสะพานบุญให้ ค่าใช้จ่ายผมก็ไม่คิด อะไรทุกอย่างทำเพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แล้วอย่าลืมว่า ทุกๆอย่าง อุทิศส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรให้แก่เทวดาที่รักษาเราด้วย โดยเฉพาะล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์รวมถึงบุรพกษัตริยา ทุกๆพระองค์ กรรมปามาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถ้าใคร ยังติดอยู่ตั้งใจขอขมากรรมให้ดีวิบากกรรมจะคาย คุณจะทำมาหากินคล่องคุณจะสวดพระคาถาใดๆก็ได้ผลด้วยบารมีคุณพระท่านช่วยเหลือไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ